คลิปนี้ถ่อยไม่เป็นที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง และเต็มไปด้วยมลภาวะในหลาย ๆ ทาง และมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม มนุษย์ที่มีอายุน้อยขวบควรรอให้ตัวเองอายุ 18 ปีก่อนรับชม ห้ามดูตอนกินข้าวและหลังเที่ยงคืนเด็ดขาด ทางเราไม่มีจุดประสงค์ก่อเกิดความรุนแรงใด ๆ ทั้งสิ้น และจัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีครับ อยู่พวกเรา ThoiJad
ถอยจัด
ตอนนี้อยู่ในช่วง Thoi เข้าครัว
แม่ยอสวยจัง
วันนี้จะมาทำอะไรนะครับ
ทำกับข้าวไงอาเนี่ยชอบกินที่สุดเลยถั่ว
โอ้โห คุณคิดว่าวัตถุดิบในเซเว่นจะทำเมนูที่พวกเราอยากกินได้ไหม
โอ้ย
ถ้าอยากรู้ตามไปด
โอ้โอู้ แล้วมึงจะแทงกูเนี่ย
ให้เรื่องวัตถุดิบปกติมันจะธรรมดาไป วันนี้ผมจะให้พวกคุณสุ่มเลือกวัตถุดิบจากเซเว่นเพื่อมารังสรรค์เมนูที่คุณอยากกินคืออะไรครับ
ของอาใจ แม่ยออยากกินตำซั่ว
ไม่กูอยากกินข้าวผัด
ตำซั่วตำซั่ว
โอเคตามตัวทีมว่าคุณอยากกินอะไรครับ
อ๋อ อยากกินกะอะไรวะ อ๋อกะเพรา
อ๋อกะเพรา
ผมอยากกินกะเพรา
แล้วทำไมเพื่อนเพื่อนเขาไม่พูด
เพราะเมื่อไหร่ที่เขาพูดอ่ะเมื่อนั้นอ่ะจะมีคนอะไรวะอ๋อเมื่อนั้นจะมีคนดาย
ใช่ โอเคโอเคอุ้ยถ้างั้นได้เวลาไปตามหาวัตถุดิบ ไปกัน
พวกเรากำลังจะไป
ไปไหน
เซอะไรวะอ๋อไปเซฮัลโหล
ไม่ใช่บทมึงบทเขา
บทเชฟสิ
แล้วเจ๊คนเลยพี่
Go to that body. Go to that body. Go to that body.
ไอ้เวิร์กเอา
ตอนนี้พวกเราก็อยู่เซเว่นแล้ว ได้เวลาเข้าไปเลือกวัตถุดิบ ไปครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการปิดตาแล้ว เพื่อให้เขาไปตามหาวัตถุดิบ ที่จะมารังสรรค์เมนูอะไรนะ
ตำซั่ว ตำซั่ว
กูบอกข้าวผัด
ตำซั่ว
โอเค
ข้าวผัด
ตำซั่ว
เถียง
มันคือตำซั่ว ตำซั่วคือตำซั่วสิ
หาเรื่อง
ไปหาวัตถุดิบเลยครับ
แม่ตามมาเนี่ยมา
เอ้ย ไปช่วยกูด้วย
ตามมา
ลูกจะเดินเร็วลูก
อะไรที่ใช้ตำซั่วได้ไหมขอโทษครับ อะไรที่ใช้ตำซั่วได้ครับแม่ แม่มึงก็พูดเลยดิ
กูบอกอยากกินข้าวผัด
ตำซั่วเนาะ
เออ
แม่อิบมาแม่อิบ เยสแม่อิบโคตรดีอะ
ดู
ตำซั่ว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 
เอา
ลูกนี่ใช่โซนของกินเหรอลูก
ใช่ใช่โซนของกินของกินตามหนูมา
ของคาวหรือของหวานลูก
ไม่หยิบอะไรก็ได้ ของคาวของคาว ของคาวของคาวอีบาแม่อีบา เอออันนี้นะ
อันนี้ดูไม่ดีเอาหอดีกว่า
<laughs> โอเค
อันเนี้ย
แม่ตามหนูมาแม่ตาม
อันเนี้ยลูกอันนี้คืออะไร
แม่หนูไม่รู้แม่ต้องหยิบเอง เฮ้ยอันนี้ดีนะ หนูบอกแค่นี้ เย้
อันเนี้ยนี่คืออะไร
สามอย่างแล้วนะครับไปคิดตังค์กัน
อันนี้
อ๋อ สามอย่างที่เราได้มาทำความชั่วนะคะ โอ้ยครับ
โอ้โห เดินมาไหนเนี่ยเจมส์ พามาไหนวะ อะไรวะอะไรวะโหไม่น่าหยิบเลยอะ ได้อะไรวะเนี่ย อ่ะหนึ่งชิ้น เฮ้ยเจมส์พาไปไหนเนี่ย อะไรตกอะเก็บให้หน่อย อีกหนึ่งชิ้น เอ้ยไม้ไรเฟิลพาไปไหนก็ วางไว้เหรอ อะไรวะเนี่ย เข้าไปอีกด้วย ลองสุ่มดู โอ้โห ไม้ไรเฟิล อะไรวะ ก้อนใหญ่เว้ยอันนี้ สยองอ่ะ อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเข้าไม้ไรเฟิล
อันนี้อ่านว่าอะไร
ลอยคำ เอ้า
มึงอ่านหนังสือออกแล้ว
ไม่ออกอันนี้อ่านว่าอะไร
น้ำสับปะรด
มันก็มีบอกอยู่ว่ามะเขือเทศเย็ดแม่ มันคืออะไร กูถามว่ามันคืออะไร
มาม่า
มันไม่ใช่มาม่า
มันคืออะไร
โจ๊กครับ โจ๊กครับ
เป็นเหี้ย
เออช่างแม่งไงปะกลับบ้านเถอะไอ้เหี้ยที่คิดตังค์ มึงชอบกินอะไรวะ ถามว่ามึงชอบกินอะไร ลูกไข่เดิน มองอะไรวะตะกล้องมึงชอบกินอะไร กูถามว่ามึงชอบกินอะไรทำไมมึงไม่พูด มึงชอบกินอะไร กูไม่ได้อยากรู้ว่าไส้กรอกมันคืออะไรกูถามว่ามึงชอบกินอะไร ไม่ใช่นี่กูถามว่ามึงชอบกินอะไร มองอะไรวะยอ
เป็นเหี้ยอะไร
แม่หนูอาใจไม่ได้
กูคลอดมึงมาแล้ว
มันแม่เลี้ยงกูไม่ใช่เหรอหนูชื่ออา
อ่ะ
บัตหนูชื่ออาบัต
อ่ะ
กูว่ากูต้องมาบัต
มังคุย
เจอได้ปะวะ นี่กูรวย เหลือ20 บาท
แล้วเป็นเหี้ยแบงค์เขียว
แดง
สัตว์ หาเรื่องอ่ะ
ผ่านมาแล้วไม่รู้กี่ขี้มือหยิบวางไว้
สงสารขวดเอส
เดี๋ยวไหมล่ะ
ครับ นี่พวกคุณได้วัตถุดิบอะไรมาบ้างครับเนี่ย
ได้เค้กส้มไส้กรอก
คุณจะทำอะไรกันนะครับ
อยากซั่ว
ผัดกะเพรา
ไม่ ทำอะไรนะ
ผัดกะเพรา
ทำซั่ว
ผัดกะเพรา
จะไหนกระซั่วมีแล้วว่าแม่
อยู่
เอาอย่างแรกนะมันไม่มีขนมจีนนะ จัดเส้นเล็กแล้วกัน งั้นเป็นเมนูตำเส้นเล็ก
ได้
ขั้นแรกนะ ต้องตั้งน้ำก่อนไฟแช็ก ขั้นตอนแรกนะตั้งน้ำก่อนเลย ต้มเส้นเนี่ย ไม่เห็นแก๊ส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาผ้ามาผ้ามาผ้ามา
โอ้ยเหี้ย
ผ้าถอดหน่อย
อากู
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
เร็ว
หมุนไปทางขวา
แก๊สรั่ว เข้าไป กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้ มา
แม่งเลย
ได้เวลา
เราแม่งก็ตั้งสติไว้เหมือนกัน ไปตรงจุดเลย
จุดอีกรอบหนึง
มาทำในที่แบบนี้มันปลอดภัยจริงเหรอวะ ลมมันแรงนะ
ตั้งน้ำแล้วต้มเส้นก่อนนะใครเป็นนี่พวกคุณเคยทำส้มตำไหม
ไม่เคยเลยครั้งแรกเลย
จริงเหรอ
เออ
ไม่เคยทำส้ม
ปกติกูซื้อร้านแดง
มึงอ่ะ
เซฟ
แกะพริกได้แกะพริก แกะ
ไม่พอแล้ว
โอ้ยจะร้ายเขาจะ
พอแล้ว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 
ปกติมึงกินเผ็ดกันไหม
ไม่
มึงก็ให้มันเป็นคนทำนะไอ้เหี้ย มึงจะใส่เหรอ
เฮ้ยเฮีย
เสื้อขาว โอ้ยขอบคุณนี่จาน
เอ๊ะไม่ได้
เอาอีก
กลัวแล้วน่ากลัวแล้ว
อร่อยนี่ผมไม่เอาพริกเขียว
ทำไมอะ สีแตกต่าง
ไม่เอาเราเลือกสีแดง
ไม่พอแล้วมั้งไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงก็ใส่ไม่อยู่เลย
ไปหยิบมาหยิบโกโปรมา เริ่มหยิบมาเลย จับ
ห้องครัว
โอ้ยเลียทีโอ้ย
ให้กูก็เก่งนะไอ้เหี้ยเดี๋ยว มึงตลกกันเหรอกี่เม็ด
ไม่รู้ใส่กระเทียม
โอ้เป็นเรื่องด้วยไอ้เหี้ย
ได้ตามมา
สัตว์
นี่มานี่ผมจะสอนคุณหั่นมะนาว อ่ะพอแล้วเพื่อนพอแล้ว
ว้า เหี้ยอะไร
เนี่ยภารกิจหั่นแบบนี้ เดี๋ยวไอ้วัตถุดิบมึงอะไอ้เนี่ยไส้กรอก ไอ้ขนมเนี่ยเค้กส้มเนี่ย
อร่อย
ส้มตำแม่มึงใส่เค้กส้มน้ำปลาร้า
นึงเปลือกออกด้วยไม่ใช่ยีเลย
โอ้กระจุยกระจาย
ไม่ใช่สปอนเซอร์เข้าได้นะครับน้ำปลาร้า ตำนี่ตำให้ละเอียดนู่นนี่ตำ
กูล้างมือล่าสุดเมื่อวานตอนบ่ายๆ
นี่บีบมะนาวเลย พวกมึงชอบพริกแบบละเอียดหรือไม่ละเอียดอ่ะ
ไม่ละเอียด อุ้ยมือลืมว่าเป็นแผลอยู่อ๋อแล้วพาสีเดียวมาไปถึงต่อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้ว
ทำไงอ่ะ ขี้แตกแน่พวกเนี้ยเตรียมไปทำงานไปขี้ที่ทำงานเลยกู
นี่ แล้วก็รอให้เดือด
ก็
เฮ้ย
ว้าว
พอ
ไอ้เหี้ยโดน โหกลิ่นหีมากเลยมึง
โอ้มาอันนี้เดียวอันนี้เดียวพอ
ปลา เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยกูไม่ชอบ
อร่อยนะ
เฮ้ย อันนี้ชูรส พลาสติกตายยา
มามา
ตาย
มามา
ตาย
ที่เราเยอะไงเราก็ต้องเอารสชาติมาทับ
เรา เฮ้ย
ใส่แม่งใส่ไปครึ่งถุงอะโอ้ตายเหรอ
แต่
โอ้ยนี่อร่อยอร่อย
อันนี้น้ำตาล เออ
ตำไม่
พวกมึงทำไปเลยพวกมึงทำไปเลย
โอเค
กำลังดี
เดี๋ยวหลอกไอ้ควายรสชาติมันว่าหีหมาแต่กูชอบอ่ะ
ใส่มะนาวด้วยต้น มะนาว
ได้เลย
นี่ใส่หมดเลย
ขี้มืองั้นเลยเหี้ยไม่มีน้ำอ่ะ
กูเห็นน้ำมะนาวออกจากมือกูเป็นดำๆหมดเลย
โอ้ต้องใส่อันนี้หน่อย
แม่มึงอ่ะ
มีหอยด้วยมีหอย เฮ้ยเป็นออกมาป้ายนะ
อ้าวมึงอะไรเปิดพี่ด้วยเอามา
มาละ
เย้ว่ะ เราพัฒนาไม่ต้องอย่างสัก
ไม่
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยไอ้ต้นหั่นมะเขือเทศใส่ดิ
ต้องแบบ
ต้มตำต้องใส่มะเขือเทศด้วยนะ
แล้วไม่เด็ดเอาส้มตำ
อันนี้ไม่ใส่อันนี้ไม่ใส่
ทำไมแถวบ้านกูใส่
เฮ้ยเสื้อขาว
นี่ผิวกู
ใส่ไส้กรอกด้วย ใส่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ตกใจ
ฮะ
อย่า
ลืมว่ามึงแดกด้วยด้วยลืม
โอ้ย
สองเดียว
เฮ้ย
หน้าตามหมาตาย
อีกลูกหนึ่งอ่ะ
ไม่แล้วไส้กรอกมัน
ด้วย
ไส้กรอกยังไม่ได้ลวก
ไม่เป็นไร
มึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ย
กินดิบได้
กินได้
ไส้กรอกมาทำมาสุกอยู่แล้ว
ใช่
แบบพงดอก วันในวันนี้
นี่เราใส่เส้น มึงจับหกจากได้สุกเลอะหมดแล้วก็ไม่อยากจับเลย เส้นลงไป ตำเส้นเล็ก
อุ้ยเยี่ยม
น่ากินอยู่นะ แต่ก็มึงก็อย่าดูอย่าลืม flashback ภาพย้อนกลับไปด้วยว่ากูทำอะไรบ้าง
อร่อยจะตาย
คนนี้เหมือน คน คนนี้รอบนึง เดี๋ยวกูหยิบจานให้ ทำไมเพื่อน อย่าเพิ่งคนกองอย่าเพิ่งกินมึงจะกินอย่างเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ยกู
แล้วมึงจะเช็ดกูอย่างเดียวเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใส่เลยอ่ะ
ใส่ไปด้วย
เคล็ดลับความอร่อย
เฮ้ย ทุกอย่างกำลังลงตัวมึงลืมมันไปเถอะ
เอ้ยใส่ไปด้วย
อะไรใส่ไปเลย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยตรงก้นยังไม่ออก
น้ำตาลปี๊บเนี่ยเหมือนเลย เฮ้ยเนี่ย
เออใส่
อร่อยไหม
ก็มือกูเปิดส้มตำโคตรอร่อยอะ
นี่เหรอ
เออใส่เยอะมากเนี่ย
แคบหมูแคบหมู
แคบหมี ใส่ หน้าตาแย่มาก
เทไปอีกใส่ไปให้หมด
อันตรายมาก
เหี้ยหน้าตาโคตรอัปลักษณ์
แต่คำเดียวพอนะ
อ่ะแล้วก็หมุนๆหน่อย
หน้าตาแม่งโคตรอันธพาลเลย
โอเคโอเค เดี๋ยวยกเลย และตอนนี้ก็ถึงเวลาของทีมที่2แล้วครับเมนูคุณคืออะไรนะครับวันนี้ อ๋อคือคนเมนูอะไรนะ
เมนูที่เราจะทำวันนี้คือ กะ กะกะ กะกะอะไรอ่ะ อ๋อกะเพรา
อ๋อกะเพรา
กะเพรา
เดี๋ยว <laughs> วัตถุดิบที่คุณได้มา3อย่าง มีอะไรบ้างครับไหนลองแนะนำหน่อย
มี ถั่ว รส กะกะ รสกะกะเพรา
อืม
รสกะอะไรอ่ะรสกะอ๋อรสกะทิรสกะทิ
ลูกชิ้น อันนี้เหี้ยอะไรเนี่ย
มะม่วง
ขนมเปี๊ยะจิ๋วอ่ะ พวกคุณทำกะเพรากันเป็นไหมเคยทำกันไหมดีกว่าเงี้ย
ผมเคยทำครั้งหนึ่งตอนไปเข้าค่ายลูกเสือหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยแตะครัวอีกเลย
ว่าตำพริกก่อนเลยอย่างแรก ไป
กี่เม็ดครับ
เยอะเลยเด็ดพริกดิ ไม่ต้องเลยเด็ดใบกะเพราเลย ใบกะเพราเลย ดี ตำเลย
ไม่ใส่กระเทียม
เดี๋ยวค่อยใส่ตำเลย ชอบกินเผ็ดกันไหม ครับปกติชอบกินเผ็ดกันไหม
กลางๆครับ
ไม่ต้องซอยนะเด็ดอย่างเดียวนะต้องซอย ไหนดูด้วยพริกละเอียดยัง อ๋ออีกนิดนึงละเอียดกว่านี้
ต้องให้มันหยาบกว่านี้หยาบดิ
ไอ้หน้า ห้อง
เอาแบบไม่หยาบมาก
โอ้ยอันนี้ใส่ไม่ดี
คิดว่ามื้อนี้เต็ม10คุณให้เท่าไหร่
ให้มากกว่าสิ นี่ เด็ดนานจังวะ
เราต้องเอาอันนี้ไปใส่ไหม
มึงดู
มันเหี่ยวอะ มันเหี่ยว
แครอทเหรอไม่เป็นกระต่ายอะ
มันเอาของทีมที่แล้วไม่ใช่เหรอ
ช้อนตกช้อนตก
ช้อนตกแล้ว เดี๋ยวโลก
ทำไมช้อนถึงตก
ไม่ทัน ไอสัตว์ เพราะว่ากบมันร้อง
อ๋อ ฮะช้อนไม่ใช่เหรอ
กบเอ้ยทำไมจึงร้องกบเอ้ยทำไมจึงร้อง
ผมติดอยู่ในลิฟต์
โคตรร้อนเผา
เสร็จแล้ว ซอย
เอ๊ะ
เฮ้ย ละซอย อย่าเพิ่ง
คนละซอยคนละซอย
เดี๋ยวก่อนนะ ผัดกะเพราเราไม่มีน้ำมันดีกว่า อะไรกะเพรา healthy แต่น้ำเปล่าเดี๋ยวมา กะเพราผัดน้ำ มาดูขั้นตอนการทำเนี่ยคุณมาผัดดีกว่าแต่นะเราจะไม่ใส่น้ำมันเลยใส่น้ำ อย่างเงี้ยเฮ้ยลืมเปิดแก๊ส ใส่พริกลงไป
ไม่ฉี่ไม่อะไรเลย
ไม่ ยังไม่ฉี่เลยอ่ะเสียงเอฟเฟกต์ดิ
เฮ้ยเอาแบบเสียบไม้เลยไหมแล้วก็วาง
อย่างนี้ก็ต้องเติมเรื่อยๆหรือเปล่า
รูดก่อนไหม
โอ้
รูดโอเคนี่วัตถุดิบมาเหรอ เช็คกล้องนี้มันเห็นไหมเห็นป่ะ
จะ ไม่อยากใส่ไอ้เนี่ยเลย
ใส่น้ำ
เป็นมะม่วงหิมพานต์ด้วย
ตัว โอ้ยเป็นมะม่วงด้วยเนี่ยของดี
ใส่แล้ว
อยากกินอยากกิน
เฮ้ยมันชอบกินจริงนะเนี่ย กินไปเยอะๆเลยไม่เอา
แล้วก็นี่ครับ
เกิน กะเพราคุกกี้เหรอ
โอ้ย ผัดดิจะไม่
แล้วพัด
แล้วผัดไปวันพรุ่งนี้อ่ะจะเป็นผัดอะไร ผัดวางไปกันพุ่ง
ไม่แก่อย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมาดิ
น้ำมันหอย ขาวเอ้ยเสื้อขาว คิ้วขาว <laughs> ดำปีเลยไป
เฮ้ยกลิ่นมันก็หอมนะ
เฮ้ยหอม
เฮ้ยกลิ่นหอม ว่าหอมน้ำมันหอยกับไอ้พี่นี่แหละ
อย่าเพิ่งผัดก่อน
ยัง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 ใจเย็น เฮ้ยมันหอมนะไม่แย่นะ
นี่ผมจะสอนใส่น้ำตาลก่อน นี่ ใส่น้ำตาล นี่ดูผมจะสอนตอน ดูนะ
เฮ้ย เอ้ย เอ้ย
ถ่ายให้เห็น
หมุนกระทะเลยหมุนกระทะหมุนกระทะ
อ่ะผัดต่อเลย
นี่ทำทำไมวะเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ ตายแล้วเอาจะได้เอา จะได้
แค่นี้เลย โอ้ดีแล้วจะได้กิน
ก็มันเยอะ
เอาให้มันจืดเถอะเอาให้มันจืดเถอะ
เฮ้ยจืดมันจะไม่อร่อยนะกลิ่นมันหอมอยู่นะ
แล้วคิดว่ามันจะอร่อยเหรอมันใส่ไอ้พวกนี้ไปแล้ว
อร่อยอยู่ไอ้นี่แทนความหวานเลย เอาไอ้นี่แทนความหวาน
มา
ขนมเปี๊ยะจิ๋ว
เทเลยครับเทใส่จานเลย
เย้ยโดนมือนะ
ระวังระวังร้อนระวังร้อน ว้าว
ไม่เอาพริกลงมา
ไม่เหลือแค่นี้ละ
ทำไมมันเหลือแค่นี้มันอยู่นี่มันเลย
เฮ้ยดูน่ากินนะเนี่ย
เอาคุณเผ็ดหมุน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 รอบนี้
อันนี้เป็นของทีมที่หนึ่ง กูไม่อยากกินเลย อ้วกมา รสชาติโคตรเหี้ย โคตรเหี้ย ไส้กรอกไปไหน ไส้กรอกไส้กรอก ไส้กรอกอร่อย
ว่ามันก็ไม่เลว มันเลว
โคตรเหี้ย
โอ้
โคตรเหี้ยเลย
แม่ง ไอ้สับ โอ้หวานหวานมาก
มันหิวอ่ะ
ฟังมันได้ ฟังให้อร่อยฟังให้
กูว่ามันหิว เริ่ม สวัสดีครับ อันนี้เป็นของทีม2เดี๋ยวผมจะมาลองชิม โอ้แม่งเล่นจะเกือบหมดเลย อร่อยอร่อย อร่อย อร่อย ลองชิม ลองชิม เดี๋ยวรถเฟรม อร่อยปะ
โคตรอร่อยสัตว์
เบาๆเบาๆ เฮ้ยอร่อยว่ะ อร่อย โทษโทษ อันนั้นไม่ใช่ลูกชิ้น กินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไป อร่อย ให้2,000 ล้านเต็ม10